สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับที่ติดตามในเรื่องของเกษตรครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเรื่องการผสม ปุ๋ยทางดินบำรุงลูกเล็กลำไยนะครับ ในส่วนวันนี้ก็คือมี ปุ๋ย 25-7-7 และก็สูตร 15-0-0 บวกด้วยควิกแม็ก ของแร่ คาราไนท์ของกิฟฟารีนครับที่เป็นในส่วนผสมของโพแทสเซียม ว่าแมกนีเซียมนะครับ วันนี้นะครับ เรามาดูวิธีการกันนะครับ ครับ ก็ในส่วนของปุ๋ยสูตร 15 25-7-7 นะครับ เป็นปุ๋ย ทางดิน ครับ แล้วก็ในส่วนของนะครับ สูตร 15-0-0 นะครับ แล้วนี้คือควิกแม็กครับ เป็นแร่คาราไนท์ครับ จากทะเลสาบเทนซี่ของในส่วนของกิฟฟารีนนะครับ ก็ ผม ชั่งนะครับ นี่คือ วัดมาแล้วคือ 5 กิโลนะครับ อันนี้ก็ 5 กิโลครับ ปกตินะครับ ก็ ผสมครับ ทีนี้ครับ ในส่วนของ ควิกแม็กครับ หรือว่า เทอร์โมแม็กครับของ กิฟฟารีนนะฮะ ก็ 25-7-7 ผสมให้เข้ากันนะครับ ให้เข้ากันเลยครับ วันนี้มี 2 สูตรนะครับ ปกติก็คือใช้สูตร หนึ่งสูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้ครับ แต่ว่าบำรุงลูกเล็กคือไม่ได้ใส่ในทางพื้นนานนะครับ ก็ จัดการ ผสมเลยครับ ใช้ผสมอยู่ใช้ 2 ส่วนนะครับ 15-0-0 แล้วก็ 25-7-7 บวก ในส่วน อย่างละ 5 กิโลนะครับ อย่างละ5กิโลเป็น10 กิโล ปกติครับควิกแม็กหรือว่าเทอร์โบแม็กใส่1/10นะครับ แต่วันนี้ครับด้วยความที่ไม่ได้ใส่นานแล้วครับ ก็ ใส่ใน 2 กิโลนะครับ ครับ เดี๋ยวนะครับ พามาชมว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ รุ่นลำไยที่ แนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นลูกเล็กนะฮะ รุ่นลูกเล็กกันนะครับ ที่ต้องผสม ตัวนี้ว่า ลูกขนาดนี้นะครับ ดูเทียบกับนิ้วก้อยดูนะครับ ที่ผสมใส่ปุ๋ยทางพื้นนะครับ ก็ติดพอใช้ได้นะครับ ครับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยที่ ได้ทำครับ ลองมาดูคลิปนี้ครับ ดูว่าอาจจะเป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับลำไยครับขนาดนี้นะครับ สังเกตดูนะฮะ ครับ นี่ก็เตรียมนะครับ เตรียมอยู่ ครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ25-7-7แล้วก็สูตร 15-0-0 ครับข้างใน กับ 15-0-0 25-7นะครับพอส่วนของ Quick Max ของกิฟฟารีนนะครับ ก็ ขอบคุณที่ทุกท่านที่ติดตามชมคลิปในวันนี้ครับ ในที่เป็นประโยชน์ให้แนะนำไปใช้แล้วคอยติดตามทางคลิป ทางที่กับผมครับนบศิลปชัยจันแก้วครับ สามารถโทรสอบถามได้ตลอดเวลานะครับ 0831568478 ขอบคุณนะครับ